สวัสดีอีกครั้งค่ะ สภาพบรรยากาศถนนนะคะ ก็ ยังมีหิมะอยู่ค่ะ เมื่อวานที่กวาดไปนะคะ เมื่อคืนก็ตกมาอีก สงสัยวันนี้จะได้กวาดหิมะอีกค่ะ แข็งกองเท่านี้เลย <laughs> กวาดไปเมื่อวานแมป เดี๋ยวสายๆได้กวาดอีกค่ะ เดี๋ยวไปกินอาหารเช้าก่อนเดี๋ยว ลงมากวาดใหม่ <laughs> -11 องศาค่ะเช้านี้ เมื่อวานกวาดไปแมบแมบ เมื่อคืนตกนิดหน่อยค่ะ เสียงนกเจื้อยแจ้วเลยค่ะ ธรรมชาติ อยู่ชนบทค่ะ ไม่ได้อยู่ในเมือง บ้านแม่นกน้อยอยู่ในชนบท เสียงนกยามเช้า สดชื่นดี <laughs> นึกถึง เมืองไทยเลย เวลาตื่นนอนมานกก็จะร้อง ถ้าอยู่ชนบทค่ะ เสียงนกเสียงกา โอเคค่ะ พาดูบรรยากาศ ถนนหน้าบ้าน ต้องกวาดหิมะอีกแล้วค่ะวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับแม่นกน้อย สวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ